สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดทุกคนทุกคน สมองสบอนเด้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องซองน้องพายุพอๆกัน <coughs> ยามแรงพี่น้องเอ้ย หัวหน้านำทีมคือยาย เฒ่าแม่ พาหลาน มารับจ้างงาน ปลูกมัน แม่ตาเพิ่นนั้นแบบว่าเพิ่นตัดลำมันไว้แล้วแล้วก็เทินนะ เพิ่นก็เลยจ้าง ผู้ละสามสิบพัน สามสิบพันก็ ประมาณ เศร้ากว่าบาทนี่แหละ ประมาณเศร้ากว่าบาทพี่น้องเลย มารับจ้างพอวันใดไปซื้อ กินบุญมือแรงว่าซะ กินบุญมืออื่น นี่นะต้องห้างมาแดงนะ ยายหัวหน้านำทีม ตะกี้จับอันกระตากับตุกหน้าจะไปหากี่ซี่ แม่ตาว่าให้มาปลูกมันเดี๋ยวมาปลูกมันอีก ได้จักสอบแล้วจ้อย แล้วบุญผู้ได้ละสิจ่ายนะ <laughs>
เออเขาจะบอกหายก็ไม่จะมาถอด
ว่า ว่าเขาจะมาถอนถิ่มจะง่ายไปใหม่ละบาน หัวหน้านำทีมยาย
เอาบอกดีพี่น้อง
พาหลานมาดัน
มา มาจ้างเอาเงินกัน
โอ้ย
บุญมึง
ห้องตะกี้ว่ากระตาหอยศอกจะไปหากี่ซี่อยู่ไส เจ้าจะไปยังบุนะ
ก็ปูกันตัว
เงินเส้น
เอาเงินเงิน
โอ้ยเราว่าหยอกซื่อๆฮะแหละ
กองกู
อืม
ว่าว่าว่าแล้วบุญก็สิให้สิเอาเงินไปเชื่อว่า
แล้ว แล้วบุญกะสิให้ จะก็สิเมื่อพูด
ถิ่มบ่แล้ว
ไอ้เลย เออตาย
อ้าวเพราะว่าว่า มาปลูกมันเอาเงินไปดิบุญสิให้ได้บุญก็ได้แล้ว
ยังบุญข้างหน้าอยู่บ่
อ๋อมันก็ออกดอกแล้วเนาะ
อืม ปะโถ มีหอดดอกเบี้ย
จ่ายเจ้าเบิดทงแล้วเจ้า
อืม บด บดเท่านี้บ่ลำมันนะ โอ้ย บ่พอหดคำซ้ำ โอ้ย เขาเขาบอกแกเขาบอกแกมาเป็นลำมาโลดให้ อันให้เขาตัดผู้ตัดพวน ก็คือการแล้วนะบริแส
ยังบ่ได้แช่ แช่บนลำเลย ตัดเสียบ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 ตัดอะไรนะ
หากมันมันบ่คืออัน ยกล่องนกดอน
บ่ควรเฮาหยัง
อืม มันบ่ได้คือ ยกล่องได้เนี่ย โอ้ไม่มี อันไปแหย่ ไปแหย่บแดง หาล่มมาเลย ล่มมาเลยบาดดีเด้อ ฝนสิตกเลยได้ดิ มันจะ มันจะบ่ได้เล่นบุญเลยเด้อ เพิ่นจ้างดุดวัง จ้างไทยวังไดนี่ คือว่าจ้างไทยประมาณ จักพันแหละสี่พันนี่แหละ สี่พันปลาย จ้างไทยกะ ถือว่าเพิ่นปลูก ปลูกก่อนได้นี่ ปลูกก่อนหมู่ ไทยแต่ว่าเขาจะบ่มีพานหยอกล่องเขาใช้เขาจะไทยกบเอาเลยนะพี่น้อง ไทยกบเอาเลย เออลมมาเลยพี่น้องเขาสิได้มือ มันนี่ก็เป็นมือเอ้ย มืออื่นเป็นมือบุญพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกับบุญเด้อ อ้ายเอ้ยน้องว่าทุกคู่ทุกคนอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ต่างประเทศก็ดี มาเอาบุญนำกันเด้อ โอ้ คนปลูก จ้างเด็กๆปลูก จ้างไทยหลายเติบได้ โอ้ เด็กๆก็ คิมมิมอยู่พอ ตะกี้ปีที่แล้วเพิ่น อัน ปีที่แล้วเพิ่นปล่อยงัว แต่ว่าปีนี้เพิ่นจะไปปล่อยงัวอยู่ หมองใหม่ ก็ เพิ่นโครงการเพิ่นหลายดอกแม่ตา เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว ปีก่อนน่ะก็เพิ่นปลูกมัน ปีแรกๆน่ะก็ ปลูกมันนี่แหละ ปลูกมันแล้วก็เอา หลังจากต่อมากะ เพิ่นนะ หลังจากต่อมาเพิ่นก็ เอาปล่อยงัว ปล่อยงัวแล้วก็ เพิ่นก็มา มาปลูกมันเกี่ยวไปงัวมาจังซี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม แหย่บ่แดงเพราะว่า ลมบึนบึน อายุก็มานำได้หาจักอยู่ไส เฮาก็สิได้มืออะไรได้พี่น้อง ไข่มดแดงน่ะก็ได้ได้ได้แหย่ห้างได้ก็ได้เลยสิ เฮาแหย่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะก็โอ้ยม่วนม่วนแหย่ไข่มดแดงนะ แหย่ห้างได้ก็รัวๆลง แหย่ห้างได้ก็รัวๆลง นี่แต่ไข่ใหญ่ๆ สิได้เมื่อเฮ็ดน้ำกับปุ้นเลยพี่น้องเอ้ย เอาไก่เห็ดเอา ตอนแรกว่าสิสั่ง จะเอากระปุ้นนั้น หาโล ผัด ครอบครัวเฮามันครอบครัวใหญ่เนาะ ครอบครัวใหญ่ย่านบ่พอแล้วก็อีหยังย่านเอ้ยน้อง มา กินแต่ว่าเฮาก็บ่เฮาก็เผื่อไว้นะเฮาก็บ่ได้ไปไปกินเฮือนเขาเจ้าอะไรก็เผื่อไว้ซื่อๆ เผื่อไว้พอ พอได้คบได้กินไอ้น้องนี่แหละ พอได้คบได้กิน แล้วก็ ก็เลยเอาสิบโลพี่น้องเอ้ย เหลือก็ดีไว้กินหลายมื้อ ตู้เย็นไว้ เอาไก่ตัวนึงตอนแรกว่าสิเอาปลาพอมีว่าเอาไก่นั่นแหละ มันก็ประหยัดลงไปแน่ นี่จะทันได้หาซื้อก็เลย ซื้อกะหล่ำโลนึง ซื้อสามงบประมาณเฮาแบบ เนาะซูมื้อนี่ยังกะแพง มึงจะไปทางไหน ไปทางไหน มึงไปทางไหนบังคับเมื่อน่ะบอกว่า โอ้อายุอยู่ตุผมงงๆอยู่ก็พอ สองคน โอเคพี่น้องเขาก็สิเมื่อเลยพี่น้องล่มมากเลย เพราะว่า มันล่มไม่ว่า ยันฝนแล้วเขาก็สิพาเมื่อเห็ด เนี่ยอยู่เนี่ยกิน ถา ยายถาเด็กๆ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาทุกคนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายุเนี่ยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ สบายดี